สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับวันนี้มาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็น ล้อแม็ก Ninja 400นะครับ Ninja 400นะครับมาทำสีม่วงนะครับมาทำสีม่วง ไล่เหมือนไทเทนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการไล่สีไทเทแบบนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูบริเวณเนี่ยครับไล่ไทเทอย่างเงี้ยครับจริงๆเนี่ยบริเวณนี้ครับต้องเป็นสีน้ำเงิน ขอบล้อเนี่ยครับก็ต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ลูกค้าชอบนะครับชอบที่จะให้เป็นสีม่วงนะครับไม่ชอบให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เราก็เลยพ่นเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็ไล่เหมือนไทเทนะครับ ไล่เหมือนไทเทก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ การทำก็ ส่งรายละเอียดให้ลูกค้าดูทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพ่นสีไล่สีลูกค้าชอบแบบนี้นะครับเราก็เลยจัดให้นะครับตามคำขอของลูกค้านะครับ จัดให้ตามคำขอของลูกค้านะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับสีม่วงไล่เหมือนไทเท นะครับอันนี้ล้อหน้านะครับ Ninja 400ครับล้อหน้า Ninja 400ทำเป็นสีม่วงนะครับไล่เหมือนไทเทนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้ลูกค้าชอบแบบนี้นะครับก็เลยจัดแบบนี้นะครับ แปลกดีครับ นานๆจะมีมาทำ นี่นะครับ ไล่ไทเท อันนี้ล้อหน้านะครับรายละเอียดก็เหมือนเดิมทุกๆคู่นะครับ เราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับในการทำสีนะครับ นี่นะครับให้ดูขอบแม็กนะครับเดี๋ยวโฟกัสให้นี่นะครับ รับประกันนะครับสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับสุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับมองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับ ไม่ได้ถอดยางนอกนะครับไม่ได้ปล่อยลมยางนะครับในทุกๆคู่นะครับสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับรับประกันนะครับ หน้าแปลนต่างๆนะครับ จานดิสนะครับ ABS เอ่ย ซีลบริเวณนี้งัดซีลออกนะครับปิดกันสีไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเวลาประกอบเราก็จะไปตอกซีลใส่ให้ปกตินะครับ จุบลมก็ปิดกันสีนะครับปิดกันสีไว้นะครับ ปิดกันสีไว้นะครับยางดำสวยงามนะครับไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับ ความเงาหน้าล้อก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเปิดไฟฉายให้ดูนะครับชดเชยแสงให้ครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับผมความเงานะครับถ้าโดนแสงโดนอะไรก็ประมาณนี้นะครับ ล้อ Ninja 400นะครับเดี๋ยวเรามาดูล้อหลังกันนะครับ นี่นะครับล้อหลังนะครับ ไล่ไทเทเหมือนกันนะครับ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ แต่ว่าลูกค้าต้องการโทนม่วงนะครับ ต้องการโทนม่วงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไล่ไทเทกันจริงๆล้อหน้าล้อเนี่ยครับจะต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับ ต้องเป็นสีน้ำเงิน แต่ลูกค้านะครับ ประสงค์อยากให้เป็นสีม่วงนะครับ ลูกค้ามีความชื่นชอบนะครับ อยากให้เป็นโทนม่วงนะครับ เราก็เลยจัดให้ครับ ตามคำขอนะครับ ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ เราไม่เคยขัดนะครับ เราจัดให้ตลอดนะครับ ไม่เคยขัดครับ จัดให้ตลอด ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ล้อหลังนะครับ Ninja 400นี่นะครับ เราไล่เหมือนไทเทให้นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ล้อหลังก็เหมือนล้อหน้านะครับ เราไม่ได้ถอดยางนะครับ และเราก็ไม่ได้ปล่อยลมยางแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้นะครับ นี่นะครับ สีเข้าสุดขอบแม็กนะครับ สุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนนะครับ มองยังไงก็มีแต่สีแน่นอนครับ การทำสีของเราเราไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ เราใช้สกอตเทปปิดกันสีเอานะครับ นี่นะครับ สกอตเทปปิดกันสี นี่ครับ สกอตเทปปิดกันสีเอานะครับ ในทุกๆคู่นะครับ เราไม่ได้ถอดยางนอกครับ รายละเอียดก็เหมือนล้อหน้านะครับ ปิดกันสีนะครับ บริเวณนี้ก็ปิดกันสีนะครับ ดุมฝั่งนี้นะครับ บริเวณนี้เราก็ปิดกันสีไว้นะครับ บริเวณนี้ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ปิดกันสีไว้ให้นะครับผม ยังไงก็ฝากผลงานนะครับ ฝากติดตามทางร้านด้วยนะครับ ร้านเรามี 3 ช่องทางนะครับ ให้ติดตามนะครับ มี Facebook นะครับ มีเพจ แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ มี Facebook นะครับ มีเพจ แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ Facebook เพจ ช่อง YouTube พิมพ์ค้นหาคำว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ พิมพ์ค้นหาคำว่ารังสิตทำสีล้อ จะเจอ 3 ช่องทางของทางร้านเรานะครับ Facebook เพจ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ร้านเราก็เป็นร้านรับบริการนะครับทำสีทุกชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ 2K หรือว่าระบบ Powder Coat นะครับ แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกนะครับ เช่นรับหุ้มเคปล่าผ้าแท้นะครับ รับทำ crash bar มอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับ รับเคลือบแก้วนะครับเซรามิก 10H นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ทุกชนิดนะครับ เคลือบแก้วหมวกกันน็อกนะครับ ยังไงก็สนใจบริการด้านไหนของทางร้านก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ สวัสดีครับ